การสร้างแนวกันไฟป้องกันไฟป่ากันบ้างค่ะ โดยที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เขาได้ร่วมกับส่วนราชการเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมสร้างแนวกันไฟป้องกันไฟป่าที่อำเภอโกสัมพีนครค่ะ ที่เขตป่าชุมชนบ้านหนองบัวสามัคคีหมู่ 13 ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร นายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนางสาวกุลธิดาพยาค่ะ นายอำเภอโกสัมพีนคร นายณรงค์ฤทธิ์พิลารัตน์ นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการ หัวหน้าพื้นที่อนุรักษ์แบบบูรณาการ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพรียงค่ะ ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าลุกลามในเขตพื้นที่ดังกล่าวค่ะ
ทางด้านนายชาทิพย์ รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ได้กล่าวว่าเนื่องจากปัจจุบันเริ่มเข้าฤดูแล้งประกอบกับที่ผ่านมาเป็นช่วงฤดูหนาวค่ะทำให้หลายพื้นที่มีสภาพอากาศที่แห้งแล้งเศษใบไม้ แห้งตามพื้นที่ป่าต่างๆมีจำนวนมากอาจส่งผลให้เกิดไฟป่าลุกลามได้โดยส่วนหนึ่งอาจมาจากการกระทำของมนุษย์และส่วนหนึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็จึงร่วมกับส่วนราชการและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสนามเพรียงพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมกันจัดกิจกรรมทำแนวกันไฟของประชาชนตำบลโกสัมพีโดยมีระยะทางยาวประมาณ4 กิโลเมตรและในบริเวณพื้นที่โดยรอบเพื่อป้องกันการลุกลามของเปลวไฟในกรณีที่เกิดไฟป่าค่ะ